สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนวรัตน์เกตศรี ปฏิบัติหน้าที่สอนวิชาคณิตศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนอุตรดิตถ์ ได้ดำเนินการจัดการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการที่สำคัญ ในการจัดการเรียนรู้ กระบวนการบันได ห้า ขั้น เรื่องการดำเนินการของเซตสำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ค่ะ ความเป็นมาและสภาพปัญหา ในการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนพัฒนาไปสู่ผู้มีความรู้ ทักษะกระบวนการ และเจตคติที่พึงประสงค์สำหรับการเป็นพลเมืองในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คือเป็นบุคคลที่มีคุณภาพ มีทักษะในการค้นคว้า แสวงหาความรู้พื้นฐานที่จำเป็น สามารถคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ สร้างสรรค์ สร้างสื่ออย่างมีประสิทธิผล ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดีมีกระบวนการจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง มีลำดับขั้นตอน และสอดคล้องกับพัฒนาการของผู้เรียน โดยใช้กระบวนการสำคัญในการจัดการเรียนรู้ ที่เรียกว่าบันได ห้า ขั้น คิว เอส ซี ซี เอส วิชาคณิตศาสตร์เป็นวิชาที่มีบทบาทสำคัญยิ่งต่อการพัฒนาความคิดมนุษย์ จากผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคณิตศาสตร์มีระดับต่ำ เนื่องจากมีปัจจัยหนึ่ง คือครูผู้สอนที่ใช้วิธีสอนแบบบรรยายขาดความเข้าใจอย่างต่อเนื่องในบทเรียน สื่อการเรียนการสอนไม่ทันสมัย นักเรียนไม่มีส่วนร่วมในการสอน ซึ่งยังคงยึดแบบเรียนเป็นหลัก ทำให้นักเรียนไม่มีโอกาสศึกษาค้นคว้าความรู้ด้วยตัวเอง การจัดการเรียนการสอนจะมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์มากกว่ากระบวนการ ทำให้นักเรียนไม่เข้าใจถึงกระบวนการทักษะทางคณิตศาสตร์ โรงเรียนอุตรดิตถ์เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ การจัดการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่เป็นการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรของโรงเรียน ในปีการศึกษาที่ผ่านมาพบว่านักเรียนร้อยละเจ็ดสิบห้ามีผลการเรียนอยู่ในระดับพอใช้ ดังนั้นในฐานะครูผู้สอนเห็นความจำเป็นในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ โดยนำกระบวนการ ห้า ขั้น มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ เพื่อกระตุ้นในการเรียน เพื่อให้นักเรียนมีทักษะในการค้นคว้า แสวงหาความรู้ และมีความรู้พื้นฐานที่จำเป็น สามารถคิด วิเคราะห์ สังเคราะห์ สร้างสรรค์ และสามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตัวเอง วัตถุประสงค์ ด้านความรู้ หนึ่ง นักเรียนสามารถหาเซตที่เกิดจากการยูเนียนกันระหว่างเซตที่กำหนดให้ตั้งแต่สองเซตขึ้นไปได้ สอง หาเซตที่เกิดจากการ intersection กันระหว่างเซตที่กำหนดให้ตั้งแต่สองเซตขึ้นไปได้ สาม หา complement ของเซตที่กำหนดให้ได้ สี่ หาผลต่างของเซตที่กำหนดให้ได้ ด้านทักษะกระบวนการ นักเรียนมีความสามารถในการให้เหตุผล ในการสื่อสาร การสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์และการนำเสนอ ด้านคุณลักษณะ นักเรียนมีความรับผิดชอบ มีระเบียบวินัย และมีความเชื่อมั่นในตนเอง เป้าหมายของการดำเนินงาน เชิงปริมาณ นักเรียนมีคะแนนผลการเรียนรู้ในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละแปดสิบ เชิงคุณภาพ นักเรียนมีความสามารถด้านการตั้งประเด็นคำถาม ด้านการสืบค้นความรู้ ด้านการสร้างองค์ความรู้ และด้านการสื่อสารและนำเสนออย่างมีประสิทธิภาพ การออกแบบผลงาน ขั้นตอนที่หนึ่ง ศึกษาและวิเคราะห์หลักสูตร กำหนดการสอน เพื่อจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ขั้นตอนที่สอง จัดทำแผนจัดการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการบันไดห้าขั้น ขั้นตอนที่สาม กำหนดยุทธศาสตร์การเรียนรู้ โดยจัดให้ผู้เรียนเรียนรู้ตามสภาพจริงด้วยการปฏิบัติจริง จัดให้มีการเรียนตามความสนใจ เพื่อให้นักเรียนมีความกระตือรือร้นในสิ่งที่สนใจ จัดให้มีการเรียนรู้ร่วมกัน โดยนักเรียนร่วมมือช่วยเหลือกัน ประเมินผลตามสภาพจริงจากการปฏิบัติงานจริง ขั้นตอนการดำเนินงาน เริ่มต้นด้วยการสำรวจปัญหาด้านการเรียน จากนั้นวิเคราะห์คัดกรองนักเรียนรายบุคคล โดยแบ่งนักเรียนเป็นกลุ่ม เก่ง ปานกลาง และอ่อน แล้วจัดทำแผนการดำเนินงาน ดำเนินงานตามแผน ตรวจสอบว่าบรรลุวัตถุประสงค์หรือไม่ ถ้าไม่ก็จะพัฒนาแก้ไขปรับปรุง ถ้าใช่จะทำการประเมินผลและสรุปเป็นรายงานต่อไป การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามกระบวนการบันไดห้าขั้น ขั้นที่หนึ่ง การตั้งประเด็นคำถาม ตั้งสมมติฐาน นักเรียนสำรวจปัญหาและความต้องการ ตั้งประเด็นคำถามอย่างสร้างสรรค์ เกี่ยวกับการดำเนินการของเซต นักเรียนอภิปรายในกลุ่มเกี่ยวกับประเด็นคำถามที่ตั้งขึ้น นักเรียนร่วมกันหาแนวทางในการสืบค้นข้อมูล ขั้นที่สอง การสืบค้นความรู้และสารสนเทศ นักเรียนในกลุ่มช่วยสืบค้นข้อมูลจากแหล่งข้อมูลอย่างหลากหลาย เช่น ห้องสมุด อินเทอร์เน็ต แล้วเก็บรวบรวมข้อมูล นักเรียนนำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์ สรุป และเรียบเรียง ขั้นที่สาม การสรุปองค์ความรู้ นักเรียนในกลุ่มร่วมกันสรุปองค์ความรู้เกี่ยวกับการดำเนินการของเซต นักเรียนตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล นักเรียนเขียนการสรุปองค์ความรู้ที่ได้จากการสืบค้น และอภิปรายกลุ่ม นักเรียนทำใบงานที่ หนึ่งถึงสี่ ขั้นที่สี่ การสื่อสารและการนำเสนออย่างมีประสิทธิภาพ นำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียน นักเรียนกลุ่มอื่นศึกษา เปรียบเทียบแนวความคิดในการสรุปความรู้ และประเมินในรูปแบบที่หลากหลาย เช่น เพื่อนประเมิน ครูประเมิน และนักเรียนประเมินตนเอง ขั้นที่ ห้า การบริการสังคมและจิตสาธารณะ นักเรียนแต่ละกลุ่มนำผลงานที่นำเสนอหน้าชั้นเรียนมาจัดป้ายนิเทศ เพื่อเป็นการเผยแพร่ความรู้แก่เพื่อนนักเรียน และนักเรียนห้องอื่นที่สนใจในการศึกษาหาความรู้ นำความรู้ที่ได้ไปเผยแพร่ในรูปแบบของแผ่นพับ และนำเสนอในรูปของโซเชียลมีเดีย ผลการดำเนินงาน ผลการดำเนินงานบันได ห้า ขั้น กับการจัดการเรียนรู้เรื่อง การดำเนินการของเซต ผลที่ได้เป็นไปดังนี้ ผลที่เกิดตามวัตถุประสงค์ หนึ่ง นักเรียนสามารถหาเซตที่เกิดจากการยูเนียนกันของเซตที่กำหนดให้ตั้งแต่ สอง เซตขึ้นไปได้ โดยนักเรียนมีผลการเรียนรู้ในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสองจุดห้า สอง นักเรียนสามารถหาเซตที่เกิดจากการ intersection กันของเซตที่กำหนดให้ตั้งแต่ สอง เซตขึ้นไปได้ โดยนักเรียนมีผลการเรียนรู้ในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้า สาม นักเรียนสามารถหา complement ของเซตได้ โดยนักเรียนมีผลการเรียนในระดับดีขึ้นไปคิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดห้า สี่ นักเรียนสามารถหาผลต่างของเซตได้ โดยนักเรียนมีผลการเรียนในระดับดีขึ้นไปคิดเป็นร้อยละ แปดสิบสองจุดห้า ผลสัมฤทธิ์ของงานที่เกิดกับผู้เรียน ด้านผลผลิต นักเรียนมีผลการเรียนรู้เรื่อง การดำเนินการของเซตสูงขึ้น โดยนักเรียนมีผลการเรียนรู้ในระดับดีขึ้นไปเฉลี่ยร้อยละ แปดสิบสี่จุดสามแปด ด้านผลลัพธ์ นักเรียนทุกคนมีความสามารถในด้านการตั้งประเด็นคำถาม สืบค้นความรู้ สร้างองค์ความรู้ อีกทั้งยังสามารถสื่อสารและนำเสนอได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง นักเรียนมีทักษะการคิด การสืบค้นข้อมูล และการสรุปองค์ความรู้ สอง นักเรียนกล้าแสดงออก โดยสามารถนำเสนอข้อมูลหน้าชั้นเรียนได้ สาม นักเรียนนำองค์ความรู้ที่ได้ไปเผยแพร่ให้เพื่อนห้องอื่นๆ ให้ได้รับรู้ ปัจจัยที่ส่งผลให้ผลงานประสบความสำเร็จ ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการบันได ห้า ขั้น เรื่องการดำเนินการของเซต นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการค้นข้อมูลจากแหล่งต่างๆ แล้วนำข้อมูลที่ได้มาอภิปรายกลุ่ม และนำเสนอ นักเรียนทุกคนกล้าคิด กล้าแสดงออก และให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมการเรียนรู้เป็นอย่างดี อีกทั้งผู้สอนมีความทุ่มเทเอาใจใส่ การมีส่วนร่วมของบุคลากรในโรงเรียนที่อำนวยความสะดวกในการสืบค้นข้อมูล รวมถึงการจัดการเรียนรู้ในลักษณะนี้ ทำให้นักเรียนสามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง
There's a kind of hush all over the world.